อันนี้เหมือนกัน ถ้าว่าปัญญาของเราเนี่ย เราฝึกอบรมมาบ่อยๆแล้วเนี่ยมัน รู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยความคิดด้วยความเห็นของตัวเองออกมาแล้วเมื่อไหร่นั่นแหละนะงานไม่ได้ก้าวหน้าตรงนั้น การภาวนาเพื่อก้าวหน้าเพราะมีความรู้มาก มันก็จากความเห็นจากปัญญาของเรา ถึงจะปัญญาน้อยก็มีความหมาย ถ้าเห็นจริงตามเป็นจริงกับสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าไม่เห็นจริงตามเป็นหลักเป็นจริงที่ว่ามานี้ถึงจะมีความรู้มากก็มีความหมายอะไรเท่าไหร่นัก จึงไม่มีคนคนใดในขั้งพุทธกาลคนนั้นมีการศึกษามากมีความรู้มาก คนนั้นจะมี การบรรลุธรรม ได้มากกันไม่ใช่ การบรรลุธรรมไม่ใช่แบบความรู้ จากปริยัติบรรลุ เป็นเป็นเป็นพระอริยเจ้าได้ ฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยต้อง ศึกษาพอประมาณ มันต้องเมื่อศึกษามาแล้วก็ต้องเลือกอีกทีหนึ่ง เลือกว่า ธรรมะหมวดไหนพอจะนำมาปฏิบัติได้ ให้ดูตัวเอง ดูความเป็นอยู่ของตัวเอง ว่าตัวเรามีความบกพร่องตรงไหน ที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติม ถ้าเราไม่สามารถจะแก้ไขเพิ่มเติมหรือแก้ไข ปัญหาอย่างละเอียดได้ก็ต้องเอาแก้ไขปัญหาส่วนหยาบๆเอาไว้ เอาไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าตัวเอง มีนิสัยหรือทางใจมีความหยาบอย่างนี้ แต่ไปศึกษาธรรมะขั้นละเอียดเนี่ย มันไม่ได้ผลอะไรเลย ไปศึกษาเรื่องเรื่องบรรลุมรรคผลนิพพานอย่างนั้นอย่างนี้ไปนั่นมันศึกษาสูงเกินไป เมื่อการฝึกตัวเองต้องฝึกขั้นหยาบไปทั้งขั้นละเอียด เริ่มจากจุดนี้ไป คำว่าหยาบนั้นอะไรมันหยาบ การทำของเราหยาบอย่างไร เราต้องรู้จัก การพูดของเราหยาบอย่างไรเราต้องรู้จักตัวเอง แม้แต่ความคิดความเห็นในความเข้าใจของตัวเองมีความหยาบอย่างไรก็ต้องรู้จักในจุดนี้อีกสำคัญ เพราะความคิดความเห็นทางหยาบของ ของใจนี่แหละเนี่ยมันเป็นหลัก เมื่อตัวนี้เป็นหลักให้แล้วมันจะเป็นสื่อออกไปสู่ภายนอกนั่นคือทางกายและวาจา ตัวนี้ ฉะนั้นจะมาศึกษาทางใจได้มาฝึกใจให้ให้มันละเอียดขึ้น พูดง่ายๆว่าการภาวนาปฏิบัตินั้นคือการเปลี่ยนแปลงความเห็น โดยในใจเรามีความเห็นต่างๆนานา แต่จะเอาลักษณะ ความเห็นมีใหญ่ๆสองอย่างหนึ่ง ความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ สอง ความเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เนี่ย เราสองอย่างความเห็นเนี่ยมาเทียบเคียงกันว่าลักษณะความเห็นที่เป็นสัมมาเป็นอย่างไร เป็นมิจฉาเป็นอย่างไร นี่คือจุดเริ่มต้นในการปฏิบัติมันต้องมาเปลี่ยนความเห็นตัวนี้ให้ได้ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้อีกอะ ไม่เข้าใจ มันเริ่มจากจุดนี้ไป เพราะนิสัยของคนเราตามปกติ มันมีความเห็นเป็นมิจฉาอยู่ลึกๆในส่วนตัว แต่ตกสัมมามันมีไหมมีแต่มันมีน้อยนิด มันไม่พอแก่การที่จะทำให้จิตใจเราเปลี่ยนแปลงไปได้ ทางที่ดีไปได้ มันจะเป็นมิจฉาทางต่ำตลอดเวลา